มาชมตลาดปราสาทกันค่ะ ตลาดที่นี่จะขายทั้งเช้าและเย็นนะคะ นี่เป็นตลาดเย็นนะ เราเดินมาเรื่อยๆแล้วเราก็เจอสิ่งนี้ค่ะ เนี่ยอีหยังนะ
จักจั่นจ้า
จักจั่นอ่อน เอามาเฮ็ดหยังนี่
เอามาก้อยจ้า
เอามาก้อย เอามายำ ชิมเด้อชิม มันๆอ่ะ มันเหมือนถั่ว
เออเหมือนถั่วเหมือนเรากินถั่วเหมือนเรากินอะไรนะ มะม่วงหิมพานต์อะ
อร่อยดีแปลกดีค่ะ เนื้อเต็มๆเลยค่ะ อ้าว เราเจออะไรเอ่ย เป็นข้าวหมากค่ะ อันนี้ก็คือชุดละ 20 นะคะ เขาทำกระปุกละ 10 บาท เราก็จัดมา 1 ชุดค่ะ 20 บาท เดี๋ยวเอาไปชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาเจอสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นเห็ดละโงกนะคะ แต่เป็นเห็ดที่บานแล้วจัดใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ สามารถเอาไปแกงหรือบางคนก็นิยมซื้อไปเพื่อที่จะทำเพาะเป็นเชื้อเห็ดนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ3ถุง100เอง เดินดูต่อไปเรื่อยๆ เพื่อนๆชมไปด้วยกันนะคะ ผักหลากหลายมากค่ะ อยากซื้ออะไรอยากได้อะไรก็ต้องมาที่ตลาดเลยค่ะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะตะไคร้หอยขมยะนาง
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
แม่ค้าก็จะเรียกเราให้ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ เราก็จะดูตามความจำเป็นค่ะ แล้วเราก็เดินตามผู้ชายไปเรื่อยๆค่ะ เจอผักมากมายปลาทูค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้เป็นแผงผลไม้นะคะ หลากหลายมากๆเลย มีทั้งส้มลำไยแก้วมังกรองุ่น อันนี้เขาเรียกลูกอะไรคะเนี่ย
องุ่นไซมัสค่ะ
องุ่นไซมัส เป็นองุ่นลูกโตๆนะคะ สีเขียวสดเลยค่ะ ให้วิตามินซีสูงแล้วราคาก็สูงด้วย ดูสิคะ เอาจริงก็อยากลองนะ แต่เอาไว้วันหลังดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นองุ่นแม่มดองุ่นม่วงนะคะแอปเปิ้ลค่ะ ลูกโตๆสวยๆเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็มีนะคะ อยู่อีกโซนหนึ่งค่ะ ถึงโซนปลาค่ะ มีทั้งปลาสดปลาแล่แล้ว เนื้อวัวค่ะ ผู้คนเดินขวักไขว่ไปมา ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งของผลไม้นะคะ หลากหลายชนิดเช่นเดียวกันค่ะ ละลานตาไปหมดเลย ใครว่างๆ ใครผ่านมามาชมได้นะคะ ตรงนี้เป็นใกล้ทางออกแล้วค่ะ ก็จะมีแผงผักอีกแผงหนึ่งเป็นผักแบบบ้านๆค่ะ แม่ใหญ่ก็ชอบซื้อแบบผักบ้านๆแบบนี้แหละค่ะ ไปรับประทาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ ทานง่ายสบายใจค่ะ ถ้าจะซื้อน้ำยะนางเขาก็จะคั้นใส่มาเป็นถุงแบบนี้นะคะ มาตลาดนี้นอกจากมาซื้อกับข้าวแล้วก็ยังเป็นการผูกมิตร ได้มิตรภาพที่ดีนะคะ กับแม่ค้าในตลาดทักทายพูดคุยกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกันเป็นการผ่อนคลายด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนแวะมาเดินเล่นที่ตลาดเหมือนแม่ใหญ่บ้างก็ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกคนรับชมคลิปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ